C G N T V.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life กับกับผมปราชญานะครับ วันนี้เราเฝ้าเดี่ยวในพระธรรมผู้วินิจฉัยในบทที่ ยี่สิบ ครับ เราเริ่มจากข้อที่ ยี่สิบเก้า ไปจนถึงข้อที่ สี่สิบแปด ครับ
ผู้วินิจฉัย บทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบเก้า ถึง สี่สิบแปด
ดังนั้นอิสราเอลจึงซุ่มคนไว้รอบเมืองกิเบอา และคนอิสราเอล ก็ขึ้นไปสู้รบกับคนเบนยามินในวันที่สามและจัดทัพต่อสู้เมืองกิเบอาอย่างคราวก่อนคนเบนยามินก็ยกออกมาปะทะกับกองทัพและถูกชักพาให้ห่างไปจากตัวเมืองพวกเขาก็เริ่มฆ่าฟันประชาชนบางคนอย่างคราวก่อนคือตามถนนหลวงซึ่งสายหนึ่งขึ้นไปเบธเอลอีกสายหนึ่งไปยังกิเบอาและที่กลางทุ่งแจ้งคนอิสราเอลล้มตายประมาณสามสิบคนคนเบนยามินกล่าวว่าเขาแพ้เราอย่างคราวแรกแต่คนอิสราเอลพูดว่า ให้เราถอย เพื่อชักพาพวกเขาออกจากเมืองไปยังถนนหลวงคนอิสราเอลทั้งหมดก็ลุกออกจากที่ของตนและตั้งแถวรบที่บาอัลทามาส่วนคนอิสราเอลที่คอยซุ่มอยู่ ก็ออกจากที่ของตน คือจากที่โล่งของเมืองเกบามีทหารหนึ่งหมื่นคนที่คัดเลือกแล้วจากอิสราเอลทั้งสิ้น รุกเข้าโจมตีเมืองกิเบอา การสงครามกำลังดุเดือดแต่คนเบนยามินไม่รู้ว่าเหตุร้ายกำลังมาใกล้ตนแล้วพระยาเวห์ทรงให้คนเบนยามินพ่ายแพ้คนอิสราเอลในวันนั้นคนอิสราเอลทำลายคนเบนยามินเสีย สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย คน ซึ่งทุกคนเป็นทหารถือดาบดังนั้นคนเบนยามินจึงเห็นว่าพวกเขาแพ้แล้วคนอิสราเอลทำเป็นล่าถอยต่อเบนยามินเพราะวางใจคนที่พวกเขาให้ซุ่มอยู่รอบเมืองกิเบอา คนที่ซุ่มอยู่ก็รีบรุกเข้าเมืองกิเบอาคนที่ซุ่มอยู่นั้นก็กระจายออกไปประหารทุกคนในเมืองนั้นด้วยคมดาบคนอิสราเอลและคนที่ซุ่มอยู่นัดให้อานัตสัญญาณกันว่าถ้าเห็นควันกลุ่มใหญ่พุ่งขึ้นมาจากในเมือง ก็ให้คนอิสราเอลหันกลับมารบเมื่อเบนยามินเริ่มฆ่าคนอิสราเอลได้สักสามสิบคนแล้วก็พูดว่าพวกเขาต้องแพ้เราอย่างคราวก่อนแน่เลยแต่เมื่อควันไฟลุกพุ่งขึ้นมาจากในเมืองเป็นเสาควัน คนเบนยามินก็เหลียวหลังมาดูนี่แน่ทั้งเมืองก็มีควันพุ่งขึ้นถึงท้องฟ้าคนอิสราเอลก็หันกลับคนเบนยามินก็หวาดกลัวเพราะเห็นว่าเหตุร้ายมาใกล้พวกเขาแล้วพวกเขาจึงหันหลังหนีคนอิสราเอลเข้าไปทางถิ่นทุรกันดาร แต่สงครามติดตามพวกเขาไปอย่างหนักคนที่ออกมาจากเมืองทั้งหลายก็ทำลายพวกเขาที่อยู่ตรงกลางคนอิสราเอลล้อมคนเบนยามินและไล่ตามไป แล้วเหยียบย่ำพวกเขาจากโนฮา ไปจนถึงที่ตรงข้ามเมืองกิเบอาทางตะวันออก คนเบนยามินล้มตาย หนึ่งหมื่นแปดพัน คน ทุกคนเป็นนักรบผู้กล้าหาญ พวกที่เหลือก็หันกลับหนีไปยังถิ่นทุรกันดารถึงศิลาริมโมน คนอิสราเอลฆ่าเขาตายตามถนนหลวง ห้าพัน คน และติดตามอย่างกระชั้นชิดไปจนถึงกิโดม และฆ่าเขาตาย สองพัน คน คนเบนยามินที่ล้มตายในวันนั้นล้วนเป็นทหารถือดาบ สองหมื่นห้าพัน คน ทุกคนเป็นนักรบผู้กล้าหาญ แต่มีทหารหกร้อยคน หันกลับหนีไปยังถิ่นทุรกันดารถึงศิลาริมโมน และไปอาศัยอยู่ที่ศิลาริมโมนสี่เดือน คนอิสราเอลก็หันกลับไปสู้คนเบนยามินอีก และได้ฆ่าทั้งชาวเมือง ฝูงสัตว์เลี้ยง และทุกอย่างที่พวกเขาพบด้วยคมดาบ ยิ่งกว่านั้น พวกเขาก็เอาไฟเผาเสียทุกเมืองที่พบ
ในบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบเก้าถึงสี่สิบแปด เนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์รบครั้งสุดท้าย เป็นครั้งที่สามนะครับแล้วครั้งนี้นะครับอยากจะบอกกับทุกท่านว่าเราจะได้เห็นเขาเรียกกันว่าพิชัยสงครามการทำสงครามที่มียุทธวิธีเมื่อสองครั้งแรกนั้นก็คือใช้กำลังพวกมากลากไปตีแต่ครั้งนี้มีแผนทำยังไงครับพระเจ้าให้แผนผมผมอยากให้ตรงนี้เป็นแนวทางข้อคิดกับเรา เมื่อเราพึ่งพระเจ้าเราต้องจำเสมอนะครับที่เราเคยท่องจำกันว่า แผนงานของพระเจ้าเนี่ยสูงกว่าความคิดแผนงานของเรา แล้วก็เพื่อสวัสดิภาพ เราจะเห็นชัดๆเลยนะครับว่าเกิดขึ้นในพระธรรมตอนนี้เวลาที่เขายกพลไปตีเนี่ยเขาทำแบบนี้ครับสมมุติว่าอันนี้เป็นเมืองกิเบอา เขาเอาคน หนึ่งหมื่น คนพระเจ้าให้เอาคน หนึ่งหมื่น คนซุ่มไว้รอบเมืองเสร็จแล้วกองทัพใหญ่มาตั้งอยู่ที่บาอันทามาพวกเบนจามินก็เห็นว่าพวกนี้มาอีกแล้วไม่เข็ดเดี๋ยวเราจะต้องปราบคือคือคนเมื่อประสบความสำเร็จเนี่ยมันฮึกเหิมหยิ่งผยองมีความรู้สึกว่าประมาทมันเกิดขึ้นนะความรู้สึกว่ามันยังไงเราต้องชนะเขาพูดออกมาเลยนะครับว่าเราต้องชนะเหมือนครั้งก่อนนี่เป็นความประมาทของพวกเขาแล้วเขาเมื่อเขาเห็นที่กองทัพของอิสราเอลที่มาตั้งที่บาอันทามาในขณะเดียวกันเนี่ยสองฝากเนี่ยนะครับมีจำนวนคนเนี่ยตั้งกองทัพเพื่อเข้าตีอีกกระหน่ำนะครับแต่ว่าเวลาเข้าตีเนี่ยทำทีว่ามาลบแล้วก็ลบไปลบมาเนี่ย มันก็ต้องมีคนตายคนตายตรงนั้นเนี่ยสามสิบคนแล้วก็ทำทีเป็นถอยว่าสงสัยจะสู้ไม่ได้ พอเวลาถอยเนี่ยล่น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 มาใช่ไหมครับพวกที่อยู่ขนาบก็จะเข้ามาปิดทำให้อยู่ในวงล้อม ขณะเดียวกันเมื่อวงล้อมก็ส่งสัญญาณมาที่ตัวเมืองกิเบอาซึ่งมีคน หนึ่งหมื่น คนก็บุกเข้าตีกิเบอาทางนี้ พอทางนี้ หนึ่งหมื่น คนตีในเมืองกิเบอาเนี่ยซึ่งคนมันก็เหลือน้อยแล้วใช่ไหมครับอาจจะเหลือแค่ประชาชนเพราะทหารนี่คงออกมากันหมดแล้ว สองหมื่นห้าพัน เนี่ยออกมาแล้วแต่ที่นั้นมันอยู่ในนี้เหลือกันอยู่ไม่กี่คน ก็เผาเมืองเมื่อเห็นไฟอย่างนั้นพวกที่กำลังลุกไปก็บอกว่าผิดท่าแล้ว อยากจะกลับไปช่วยก็มีคนขนาบมีกองทัพออกมา ฉะนั้นไปข้างหน้าก็ต้องรบไปข้างหลังก็ต้องรบอยู่ในในวงล้อมเมืองตัวเองซึ่งเป็นเหมือนกับเมืองหลวงเนี่ยก็ถูกเผาไปแล้วใจเสียแล้วครับตอนนี้ ในพระคัมภีร์บอกว่าพวกเขาเนี่ยตายไป ครั้งแรก หมื่นแปดพัน แล้วก็เริ่มกระจัดกระจาย ฝ่าวงล้อมหนีออกมา ห้าพัน ไปตามถนนหลวงกองทัพอิสราเอลก็ไล่รบไล่ฆ่าฟันตายไปอีก ห้าพัน สองพันสามร้อย สองหมื่นสามพัน แล้วนะครับ แล้วยังมาถึงเมืองกีโดนพวกเขาหนีไปได้ถึง สองพัน ก็ตามไปฆ่าตายอีก สองพัน เป็น สองหมื่นห้าพัน แล้วก็เบี้ยบ้ายรายทางอีกหนึ่งร้อยคือในในในเจ็ดร้อยคนที่มันเหวี่ยงเวียงอะไรได้เนี่ยนะครับก้อนหินเนี่ยนะครับก็คงจะเสียชีวิตไปอีกหนึ่งร้อย เหลือจริงๆอยู่ประมาณหกร้อยคนหนีเข้าถิ่นทุรกันดาร อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่พวกท่านสังเกตในพระคัมภีร์นะครับสู้ไม่ได้มีที่หนึ่งจะไปอยู่เสมอก็คือถิ่นทุรกันดารทีนี้เราก็จะบอกเอ๊ะถิ่นทุรกันดารมันอยู่ตรงไหนใน ในแผ่นดินคานาอันมีถิ่นทุรกันดารเยอะไปหมดครับไม่ใช่ไม่ใช่มีอยู่ที่เดียว อาจจะหมายถึงในเทือกเขาของเอฟราอิมที่เดินทางโดยลำบาก อาจจะหมายถึงถิ่นทุรกันดารมันมีอยู่ทั่วไปหมดครับแม้แต่เอรียาก็จะมีถิ่นทุรกันดารของเขาอยู่ในบริเวณแถบนี้ครับเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ย เวลามันสู้ไม่ได้ก็จะหนีไปจะมักจะหนีไปในที่ที่ลำบากหนีไปในที่ที่ คนอื่นคิดว่าเข้าไปแล้วก็ยังไงมันก็ตายของมันเองว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันก็ซ่อนตัวได้ ปรากฏว่าเหลือจริงๆในเผ่านี้อยู่หกร้อย ถ้าพี่น้องอิสราเอลทั้งหมดเนี่ยตามเข้าไปฆ่าก็คงเป็นว่าศูนย์พันหมดโอ้นี่น่าน่าสนใจมากทีเดียวเห็นไหมครับมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นบทเรียนตรงนี้ก็คือว่า เมื่อรอคอยเวลาของพระเจ้าและจดจ่อรอสิ่งที่พระองค์บอกในแผนการของพระองค์สิ่งที่เราจะได้เห็นก็คือก่อนหน้านี้ตาย สามหมื่น ใช้วิธีของพระเจ้าตาย สามสิบ สามหมื่น ไม่ได้ชัยชนะอะไรมีแต่แพ้กับแพ้ความสามารถกำลังของตัวเองแพ้ แต่เมื่อเราใช้แผนการของพระเจ้าชนะเบ็ดเสร็จสิ้นสุดสงครามและเสียคนไปแค่สามสิบคน เราต้องขอบคุณพระเจ้าครับ กลับมาคิดนะครับว่าเราภูมิใจประสบการณ์ของเราความสามารถของเราสิ่งที่เราบอกว่าเราประสบความสำเร็จสะสมมาไม่ว่าจะเรื่องของเงินทองความรู้ความสามารถของเราระวังให้ดีครับมันอาจจะกลายเป็นวันหนึ่งที่มันใช้การไม่ได้เลย เรื่องบางเรื่องที่พระเจ้าต้องการผลักดันเราก้าวหน้าขึ้นไปสูงส่งขึ้นไปใช้อันเดิมไม่ได้มันมันเป็นความภูมิใจมันเป็น แง่คิดเป็นเป็นบันไดได้ครับ แต่ว่ามันใช้ซ้ำทุกครั้งไม่ได้ เมื่อพระเจ้าจะพาเราไปสู่พระพรสิ่งใหม่พระองค์ก็จะให้วิธีการใหม่พลังใหม่ฤทธิเดชใหม่ สิ่งใหม่ๆเสมอ ดังนั้น บทเรียนของการรบกันตรงนี้ ไม่ใช่แค่ในเชิงของประวัติศาสตร์ที่เราได้เรียนรู้ แต่มันกลายเป็นข้อคิดให้เราเห็นว่าแผนงานและดวงความคิดเป็นของมนุษย์แต่คำตอบจริงๆเนี่ยมาจากปากของพระเยโฮวาห์ เมื่อปรึกษากับพระเจ้าพบแผนการที่ดีเลิศประเสริฐมากกว่าแผนการของเราถามว่าเราตะลุยเราใช้ความสามารถเราได้ไหมได้ครับ แต่มันจะอาจจะเป็นเหมือนกับเหตุการณ์เมื่อครั้งที่แล้วไปครั้งแรก สองหมื่นสอง พัน ก็เสียไป เสียใจเสียอก ไปครั้งที่สองเสียไปอีก สองหมื่น อีก หมื่นแปดพัน เสียใจแต่ก็ไม่ได้ทำให้อะไรประสบความสำเร็จ แต่เมื่อพึ่งพระเจ้าเสียแค่สามสิบ และประสบความสำเร็จแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เลือกครับ เลือกว่าจะใช้วิธีไหน พระคัมภีร์ไม่ได้มีไว้ให้ท่องเท่านั้น แต่มีไว้ให้คิดมีไว้ให้ใช้มีไว้ให้เราพบว่าสิ่งที่พระวจนะพระเจ้าพูดนั้นไม่เคยเป็นแค่ถ้อยคำธรรมดาแต่มีพลังเหลือเกินดังนั้นเนี่ยเวลาที่พระองค์ทรงบอกกับโยชูวาว่าอย่ากลัวอย่าขยาดเลยตราบใดที่หนังสือธรรมบัญญัติอยู่ที่ปากหมายความว่าภาวนาและจดจำกระทำตามการอวยพรการทำให้ประสบความสำเร็จความเจริญนั้นก็จะอยู่กับบุคคลนั้นอย่างแน่นอน ถ้าโยชูวาประสบความสำเร็จจนพาอิสราเอลยึดครองได้อย่างไร และถ้าพวกอิสราเอลนั้นยึดในรูปแบบวิธีการเดียวกัน ที่โยชูวากระทำจะไม่มีวันนี้ที่สูญสลายเผ่าหนึ่งเกือบสูญหายไป และถ้าทุกคนยึดพระวจนะพระเจ้าก็จะไม่มีเผ่าหนึ่งหรือสองเผ่าหายไปจริงๆทุกท่านทราบไหมครับว่าเมื่อเราไปอ่านในพระธรรมวิวรณ์ มีการนับเผ่าสิบสองเผ่ามีสองเผ่าที่ไม่ได้ถูกนับเข้าไปนั่นคือเผ่าดาน และก็เอฟราอิม เอฟราอิมนั้นเป็นลูกของโยเซฟ เพราะว่าโยเซฟไม่ได้ถูกนับเพราะมันเหมือนกับคนที่ถูกขายไปแล้วตายไปแล้วก็เลยไม่ได้ถูกนับเป็นเผ่าแต่เมื่อกลับมานั้นมนัสเสและเอฟราอิมซึ่งเป็นลูกของโยเซฟได้ถูกนับเข้ามาเป็นเผ่า แต่อยู่ๆไปในวาระสุดท้ายของโลกปรากฏว่า ดานนั้นเคยถูกนับกับไม่ถูกนับเอฟราอิมซึ่งเคยถูกนับก็จะไม่ถูกนับอีกต่อไปสาเหตุก็คือลูกเคารพ เขาปฏิเสธพระเจ้า เราเชื่ออย่างนี้นะครับว่ามีนักนักศึกษาบอกว่าเป็นไปได้ว่าลัทธิเทียมเทศปฏิปักษ์พระคริสต์จะมาจากเผ่าดานเพราะเขาเป็นเผ่าแรกที่ปฏิเสธพระเจ้าสร้างวิหารรูปเคารพขึ้นมาอย่างชัดเจน แล้วก็โดยเฉพาะในสมัยของการมีสองอาณาจักรนั้นก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้เห็นชัดว่าเขามีรูปเคารพและไม่กลับมาหาพระเจ้าอีกเลยแม้ว่าพระองค์จะให้โอกาสมากขนาดไหนจนกระทั่งตกไปเป็นเชลยแล้วก็สูญหายตายจากไป และในวิวรณ์ไม่นับเขาไว้ แต่นับเลวีเข้ามาแทนเผ่าดาน นับโยเซฟซึ่งไม่เคยถูกนับมาก่อนกลับเข้ามาอยู่ในสิบสองเผ่าเหมือนกับคำพูดที่พระเยซูเล่าเป็นคำอุปมาว่า ลูกของเราเหมือนตายไปแล้วแต่เราได้เห็นเขากลับมีชีวิตกลับมาหาเราอีกแล้ว โยเซฟเหมือนตายไปแล้วเหมือนเสียชีวิตไปแล้ว แต่ได้กลับเข้ามาถูกนับเข้ามา ทุกท่านครับเราทุกคนเป็นคนบาปสูญหายตายจากไปจากพระองค์เสื่อมจากพระสิริ แต่เมื่อเราพบพระเยซูคริสต์เรายึดพระองค์เราถูกนับกลับเข้ามา ขอให้เรากลับมาใช้วิธีของพระเจ้าครับ ขอให้เรากลับมาวางใจในพระเจ้าเวลาของพระองค์เรียนรู้จากบทเรียนตรงนี้อันนี้ไม่ใช่ยุทธวิธีทางสงครามเท่านั้นยังเป็นยุทธวิธีสงครามฝ่ายวิญญาณ ในชีวิตของเราซึ่งเราสามารถประสบและพบกับชัยชนะได้ครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรเราจะร่วมใจอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระองค์เจ้าข้าเราได้ท่องจำและเราได้ยินบ่อยครั้งว่าแผนงานและความคิดเป็นของมนุษย์คำตอบมาจากพระโอษฐ์ของพระเยโฮวาห์บางคนก็บอกว่าเราไม่ต้องคิดให้พระเจ้านำอันนี้ก็ไม่ถูกเพราะว่าแผนงานและความคิดมนุษย์ก็คิดได้แต่ขณะเดียวกันเราคิดได้และเราไม่พึ่งพระองค์ก็ไม่ถูกขอพระเจ้าทรงให้เราเห็นว่าพึ่งพาแผนการของพระองค์คิดร่วมปรึกษากับพระองค์ ไว้วางใจในการนำเหมือนกับตำราพิชัยสงครามตรงนี้เมื่อคนยอมหันจากความล้มเหลวไม่ได้จมปลักเศร้าโศกแต่พึ่งพระเจ้าอย่างสุดใจและพระองค์ก็บอกวิธีการพระองค์บอกวิธีทำสงครามพระองค์ให้วิธีที่จะพบชัยชนะ และพระองค์ให้เวลาของพระองค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้าข้าขอศิลปะของการใช้ชีวิตอันนี้บังเกิดกับทุกท่านที่ได้เฝ้าพระคำของพระองค์และให้จดจำให้พระคำนั้นทำงานในชีวิตขอเราเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าได้ถูกนับเอาไว้ในการจดของพระองค์ในหนังสือแห่งชีวิตด้วยเถิดจึงขอพรในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ทุกท่านที่เข้ามาเฝ้าเดี่ยวกับ cgntv นะครับถ้าท่านรู้สึกได้รับพระพรนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามไว้นะครับแล้วก็มีคอมเมนต์อยู่ข้างล่างท่านเขียนเอาไว้ครับเจ้าหน้าที่ของเราก็จะเข้ามาตอบคำถามหรือที่จะอธิษฐานอย่าลืมบอกต่อกันไปชักชวนกันนะครับให้เข้ามาร่วมกันเฝ้าเดี่ยวในรายการของ cgntv Living Life ครับ